พระมหากษัตริย์ไทย ราชวงศ์พระร่วง พ่อขุนรามคำแหงมหาราช พระโอรสพระองค์ที่สามของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ พ่อขุนรามคำแหงมหาราช เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่สามในราชวงศ์พระร่วง แห่งราชอาณาจักรสุโขทัย พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์พระองค์แรกของไทยที่ได้รับการยกย่องเป็นมหาราช ด้วยทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจอันทรงคุณประโยชน์แก่แผ่นดิน ทรงรวบรวมอาณาจักรไทยจนเป็นปึกแผ่นกว้างขวาง ทั้งยังได้ทรงประดิษฐ์อักษรไทยขึ้น ทำให้ชาติไทยได้สะสมความรู้ทางศิลปะ วัฒนธรรม และวิชาการต่างๆ สืบทอดกันมากว่า แปดร้อย ปี พ่อขุนรามคำแหงมหาราช เป็นพระโอรสพระองค์ที่สามของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์กับนางเสือง โดยพระองค์มีพระเชษฐาสองพระองค์ และพระขนิษฐาสองพระองค์ พระเชษฐาพระองค์แรกสิ้นพระชนม์ตั้งแต่พ่อขุนรามคำแหงยังทรงพระเยาว์ พระเชษฐาพระองค์ที่สองทรงพระนามตามศิลาจารึกว่าพระยาบาลเมือง ซึ่งได้เสวยราชสมบัติต่อจากพระบรมชนกนาถ และเมื่อพ่อขุนบานเมืองได้เสด็จสวรรคตแล้ว พ่อขุนรามคำแหงจึงเสวยราชสมบัติต่อมา ตามพงศาวดารโยนก พ่อขุนรามคำแหงมหาราชแห่งกรุงสุโขทัย พญามังรายแห่งล้านนา และพญางำเมืองแห่งพะเยา เป็นศิษย์ร่วมอาจารย์เดียวกัน ณ สำนักสุทันตฤษีที่เมืองระโว จึงน่าจะมีอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน โดยพญามังรายประสูติเมื่อพ.ศ. หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง พ่อขุนรามคำแหงก็น่าจะประสูติในปีใกล้เคียงกันนี้ พ่อขุนรามคำแหงมหาราชมีพระชนมายุ สิบเก้า พรรษา ได้ทรงทำยุทธหัตถี มีชัยต่อขุนสามชน เจ้าเมืองชอด อยู่ในบริเวณแม่สอด ใกล้จังหวัดตาก แต่อาจจะอยู่ในเขตประเทศพม่าในปัจจุบัน พระบรมชนกนาถจึงทรงขนานพระนามว่า พระรามคำแหง ซึ่งแปลว่า พระรามผู้กล้าหาญ ภายหลังเมื่อพระบรมชนกนาถได้เสด็จสวรรคต พ่อขุนบานเมือง พระเชษฐาธิราชได้เสวยราชสมบัติต่อมา พ่อขุนรามคำแหงจึงได้เป็นเจ้าเมืองครองนครศรีสัชนาลัย ราชบัณฑิตยสถานสันนิษฐานว่าพระนามของพระองค์คือเจ้าราม เพราะปรากฏพระนามเมื่อเสวยราชย์แล้วว่าพ่อขุนรามราช อนึ่ง สมัยนั้นนิยมนำชื่อปู่มาตั้งเป็นชื่อหลาน ซึ่งตามพระราชนัดดาของพระองค์มีพระนามว่าพระยาพระราม และในชั้นพระราชนัดดาของพระราชนัดดาในเหตุการณ์การแย่งชิงราชสมบัติกรุงศรีอยุธยา พ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ตามพระราชพงศาวดารกรุงเก่า ฉบับหลวงประเสริฐอักษรนิต ปรากฏเจ้าเมืองพระนามว่าพระยาบาลเมือง และพระยาราม การเสวยราชย์ นายตรีอมาตยกุล ได้เสนอว่าพ่อขุนรามคำแหงมหาราช น่าจะเสวยราชย์ พ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เพราะเป็นปีที่ทรงปลูกต้นตาลที่สุโขทัย ศาสตราจารย์ประเสริฐ ณ นคร ราชบัณฑิต จึงได้หาหลักฐานมาประกอบพบว่า กษัตริย์ไทยอาหมถือประเพณีทรงปลูกต้นไทรตอนขึ้นเสวยราชย์อย่างน้อยเจ็ดรัชกาลด้วยกัน ทั้งนี้เพื่อสร้างโชคชัยว่ารัชกาลจะอยู่ยืนยงเหมือนต้นไทร อนึ่ง ต้นตาลและต้นไทรเป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์ของลังกา รัชสมัยของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช เป็นยุคที่กรุงสุโขทัยเฟื่องฟูและเจริญขึ้นกว่าเดิมเป็นอันมาก ระบบการปกครองภายในก่อให้เกิดความสงบเรียบร้อยอย่างมีประสิทธิภาพ มีการติดต่อสัมพันธ์กับต่างประเทศทั้งในด้านเศรษฐกิจและการเมือง ประชาชนอยู่ดีกินดี สภาพบ้านเมืองก้าวหน้าทั้งทางเกษตร การชลประทาน การอุตสาหกรรม และการศาสนา อาณาเขตของกรุงสุโขทัยได้ขยายออกไปกว้างใหญ่ไพศาล ตามบันทึกประวัติศาสตร์หยวนของจีนได้บันทึกไว้ว่า พ่อขุนรามคำแหงได้เสด็จสวรรคตในปี พ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด และพระยาเลอไทย พระโอรสของพระองค์จึงเสวยราชสมบัติต่อมา